คนเรามันจะต้องมีลายเซ็นเป็นของตัวเอง ตอนนี้กระแสอินเดียใต้มันก็มาแรงอ่ะนะก็เรียกว่าตามกระแสอินเดียใต้ก็มาแรง แต่ถ้าเกิดจะเป็นอินเดียใต้ที่แรงและสวยงามมากๆแม่ก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าทั้งหมดเนี่ยฉันให้ร้านนก Srichinda นะ ให้เลยที่หนึ่ง ให้เพราะอะไร เด็กๆก็ถามว่าเพราะอะไรคุณแม่ เพราะเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ทางศิลปะ ในการจับจีบพระนุ่งผ้าพระ หรือจะเป็นเครื่องที่เขาจะประโคมอันนี้แม่ก็เรียกไม่ถูกอะนะ แม่ก็ดูแม่ก็มีความรู้สึกว่า เนี่ยการแต่งพระอ่ะบางครั้งมันไม่จำเป็นที่มันไม่ต้องเยอะ แต่คนเราต้องรู้จักกันมันไม่ใช่ประโคมจนแบบ เพชรอะถมหน้าไปหมดคือเจ้าแม่ไม่ได้ ต้องออกแขกร้องเป็นลิเก แต่แม่บอกกับเด็กทุกคนในโต๊ะแม่ ฉันชอบโต๊ะของนก Srichinda นะเพราะการแต่งพระในอินเดียใต้เขาเนี่ยฉันชอบ เพราะว่าหนึ่งเขารู้จักการจับวางในเรื่องเกี่ยวกับมงกุฎก็ดี ในเรื่องเกี่ยวกับสร้อยในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกสีในการเลือกอะไรความเนี้ยบอ่ะมันต้องหนึ่งนะมันไม่ใช่นุ่งจนแบบแยกไม่ออกว่าศิลปะอินเดียใต้กับลิเกนะลูกมันใกล้กันมากมิฉะนั้นเนี่ยการห่มผ้าพระแม่ยังบอกเลยดูสิบอกกับเด็กในโต๊ะเนี่ยแม่บอกเขาถามว่าคุณแม่โต๊ะไหนสวยสุด ถ้าถามฉันเหรอการที่จะประโคมอินเดียใต้ทั้งหมด คนเรามันจะต้องมีลายเซ็นเป็นของตัวเองมิฉะนั้นในศาสตร์ในการแต่งพระอินเดียใต้ในงานนวราตรีเนี่ย รู้เลยว่าโต๊ะไหนที่นก Srichinda เป็นคนแต่ง แม่บอกว่าโต๊ะนี้ต้องนก Srichinda โต๊ะนี้ต้องเป็นนก Srichinda เพราะเขามีเอกลักษณ์มีลายเซ็นเป็นของตัวเอง ที่เรามองรู้ว่าการหยิบจับจับวางการลงสีการอะไรก็ตามเนี่ย คนเรามันต้องมีใจก่อนนะลูกมิฉะนั้นแม่บอกกับเด็กที่โต๊ะเลยแม่นวราตรีปีนี้ฉันให้โต๊ะที่สวยงามฉันให้นก Srichinda ความสวยงามอลังการในอารยศิลป์แบบทมิฬนาดูให้นก Srichinda โต๊ะเดียวนะฮะต้องบอกเลยให้โต๊ะเดียว <coughs> เพราะมันสวยอ่ะคือเราเป็นผู้ใหญ่เรามองไปเราก็ต้องรู้ว่าสวยในสายตาคนเรามีศิลปะเรามองไปเราก็รู้ว่าสวยคือสวยกับสวยมันก็ใกล้กันนะลูกบางทีมันทำอะไรเกินสวยมันก็สวยเข้าใจไหมมิฉะนั้นเราต้องรู้จักคำว่าความพอดีการจะใช้ผ้าสีผ้าเขาก็เลือกผ้าได้ดีแม่เห็นร้านนก Srichinda เมื่อหลายปีก่อนที่ทำที่ถนนเดโชนะไอ้ตรงแยกถนนสีลมนะ นั่นแหละคือคนเขามีความคิดอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นลายเซ็นก็เลยที่ทำสกรีนลงไปแล้วก็เอาศิลปะอินเดียใต้เป็นโคปูลัมเป็นวิหารเทวาลัยแบบอินเดียใต้ทมิฬนาดูมองเนี่ยถ้าไม่เพ่งพินิจพิจารณาจะไม่รู้เลยว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นภาพพิมพ์ อันนั้นเขาเรียกว่าคนมีสมองทำลูก คนเราทุกคนต้องมีสมองฮะ ต้องมีมันสมองฮะกำ ศรัทธากำเนิดเกิดให้เรามีปัญญา คนเราต้องมีน้ำยาลูก แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้จักมีมันสมอง เขาทำเอาไว้ได้สวย แต่เราอะเป็นพวกซีล็อกคิดก๊อปปี้อะเราทำออกมาเนี่ยความสวยงามเนี่ยกลายเป็นการเทวาลัยจังลี่เขาเรียกว่าเทวบรรลัยนะลูก